สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ โอ้ดูป่ายอดขึ้นได้ไหมครับหนู วันนี้อยู่กับปานเจริญครับ ลงแบบคู่เลยนะ นี่ โอ้ป่ายอดขึ้นไม่ได้นั่นนะ โอ้ ยับครับจนโดนนาน้ำนะวันนี้นะ นี่เจ้าปีศาจสองนะ นี่ มาดูครับแล้วดูระดับน้ำนะ มิดแทร็คเลยนะ โอ้ นี่ดูครับ ป่ายอดหาทางขึ้นถ่ายข้าวอยู่นะโอ้ โอ้ โอ้ ยับเลยครับ ดูครับดูระดับน้ำนะ ไม่ธรรมดานะ โอ้ ไปครับ โอ้ โอ้ มิดแทร็คเลยอ่ะ ชมคลิปกันยาวๆ โอ้ดูน้ำไหล โอ้ เดินยากนะดูระดับน้ำนะ โอ้ มิดแทร็คเลยนะ โอ้ โอ้นะครับ เจ้าปีศาจสองมาแล้วนะ ข้าวล้นมาเลยครับ มาดูจะขึ้นไหวไหมสิ โอ้ น้ำลึกด้วยนะ ดูปากถึงน้ำเลยครับ โอ้ เอามาริมนั้นด้วยวะเนี่ย ต้องวิ่งเบาๆนะ เอามาดูขึ้นไหวไหม โอ้ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูถ่ายข้าว โอ้ช่วงล่างสะอาดจิ๊บเลย เล่นน้ำนะวันนี้ เล่นน้ำแต่เช้าครับ เบิบ โอ้ น้ำเต็มปากเลย หมุนหมุน นี่ครับเราดูอยู่นะ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ดูนะครับ รักพื้นถนนเหมือนกันนะ รู้ครับว่าจะไม่ใช่ถนนตัวเอง มันก็ส่วนรวมแหล้วครับ แต่เราก็ทำยังไงเนาะ หน้าเก็บเกี่ยวเนาะครับเนาะ ชาวนาเนาะ ก็ได้รายได้กันหน้านี้เองครับ เราก็ต้องทำนะ เดี๋ยวมาดูถ่ายข้าวครับ ถนนธรรมตฐานก็ไม่เสียหายง่ายๆนะครับเราดูพื้นผิวอยู่ ไม่ใช่ว่าเราจ้องจะทำลายถนนไม่ใช่ครับ เดี๋ยวดูถ่ายข้าว ข้าวดีเลยนะ ท่วมหัวครับข้าว น้ำเสมอเอวเลย นี่ JO8C นะครับเรียบไว้ครับ ช่วงล่าง12นะ ปั๊มได้กิน23ครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยนะ1คันแล้ว เดี๋ยวดูปลายยอดขึ้นก่อน นู่นนะปลายยอดอยู่นู่นนะ เสร็จแล้วครับ โอ้ ปลายยอดเราเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห บึ้บเลย โอ้ดูดันมา โอ้โห นี่ กินน้ำเลยครับ หลังตู้นะ นี่ โอ้ หมดจัด หมดจัดหมดจัด โอ้ นี่ครับ เราดูอยู่หน้าพื้นถนน รับไหวครับไม่เสีย ไม่มีรอยครับ ปานเจริญปีศาจนะ โหดเกินครับ นี่คือพายข้าวนะ โอ้ รถป่าล้นแล้วนะ นี่เป็นเครื่องเจไฟครับ ใจกิน23นะ ช่วงล่าง12ครับ ใหญ่นะ ออกแบบมาลุยนาน้ำเลยนะ น้ำเสมอเอวเลยนะครับ นี่ ปานเจริญการช่างนะ รอจัด นี่มาดูคุณปูเรานะ หัวซูโม่นะ ปลาทิ้งครับ นี่ เดี๋ยวเราดูวิ่งดินนี้เดี๋ยวเห็นครับ กลับมารวมตัวกันนะ สมาชิกในวงในทีมงานนี่พร้อมหน้าพร้อมตา ว่ามันก็จะมาครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ แล้วดูวิ่งดินนี้ทีมงานป๋าเด่นเรานะ โอ้ป๋าทิ้งขึ้นโคยข้าวแล้วนะ อ๋อนี่เป็นคุณปู่บิ้วหน้ามาใหม่นะหน้ายาวเรา นิสสันครับ ทำสีมาใหม่เสร็จแล้วนะ FC ท่านใดที่บอกว่าอยากเห็นตอนที่ทำเสร็จนี่ครับ ดูเลยนะ ขากระจกใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวดูวิ่งดินนี้เจอกันแน่นอนครับ นี่จะหมดแล้วนะ นี่คุณปู่ป๋าทิ้งนะ ยางก้าวครับ รอนะ คลาสสิกครับ เรียบร้อยนะ ร้อยครับ ไปต่อนะ นี่ เจ้าปีศาจหนึ่งเรานะ นี่ โอ้ นี่ครับดูพื้นถนนไม่เสียนะ เราดูเราคำนวณมาแล้วนะ เรียบร้อยครับ ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นเทเลอร์ให้ดูนะ อันนี้เดินทางไปอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์เรานะ ไป ต่อเลยครับ คันหนึ่งไปก่อนแล้วนะ ยาง825นะ ไปแล้วครับ ป่ายอดนะ จวดอย่างเดียว จวดอย่างเดียว ตามด้วยป่าทิ้งนะเอาข้าวไปขายครับ ทำงานเป็นทีมครับ นี่ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ